มาแล้วครับผมวันนี้นะ สูตรเมนูรสเด็ดนะผมวันนี้ช่างอำนาจเข้าครัว นี่ช่างเจาะเข้าครัวนะเมียพิษหวยวันนี้นะครับผมวันนี้ทำเข้าครัวทำกับข้าวกินเองเลยเนี่ยวันนี้เมนู ปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะครับ ปลาทับทิมนึ่งมะนาวนี่ อันนี้ได้ปลาทับทิมสดๆมาเลยจากสวนเอ๋จากตลาดอันนี้ อันนี้ก็ผักนึ่งเสร็จแล้ว ส่วนตรงนี้ก็น้ำจิ้ม น้ำราด เผ็ดเปรี้ยวหวาน สุดยอด ส่วนตรงนู้นก็เชฟรามนู่น กำลังจะกะเพราเนื้อนะครับผมเนี่ยผัด ผัดเผ็ดเนื้อวัวนู่นส่วนในหม้อนู้นก็ ซุปกระดูกอ่อน วันนี้ วันนี้แม่บ้านพิษหวยนะครับไม่ได้ทำกับข้าวให้กินวันนี้ ลงครัวเองเลยวันนี้เป็นพ่อครัวเอง เมนู อันนี้ปลากุ้งด้วยวันนี้มีกุ้งกุ้งขาวสดๆเลยนะพี่น้อง วันนี้ไม่ได้มาขายแผงโซล่าเซลล์เด้อวันนี้มาทำกับข้าว อำนาจโซล่าเซลล์เนี่ยไม่ได้เจาะบาดาลเป็นอย่างเดียวนะทำกับข้าวกินเป็น นะทำกับข้าวก็เป็นนะครับผมเจาะน้ำบาดาลก็เป็นนะ เจาะน้ำบาดาลนี่ขาดทุนซะส่วนใหญ่นะผมทำกับข้าวเนี่ยอร่อยแน่นอนนี่ ฝีมือช่างเจาะแต่รสชาติระดับภัตตาคารเนี่ยนะรับประกันเลยเนี่ย นี่เดี๋ยวปลาสุกแล้วนี่ผักก็นึ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาลองแล้วก็เอาน้ำจิ้ม ราดโรย สุกอย่างลาตัวเนาะ สุกยังไปขัวเนื้อ ต่อไปขัวเนื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขัวเนื้อเนี่ยสิ่งสำคัญขาดไม่ได้เลยนะ พริกแกงต้องตำเอง สดๆแบบนี้นะ ข่าตะไคร้มาครบ พริกต้องเป็นพริกแห้ง เป็นพริกจินดาที่สวยนี่มันจะหอม วันนี้พาเชฟดูเชฟรามทำกับข้าวหน่อยวันนี้ ลวนก่อนเนี่ย ภาษาโคราชบอกลวนเนี่ยเตาถ่านนะพี่น้องเด้อวันนี้ เตาถ่านมันจะหอมกลิ่นถ่าน ปลาตาใสๆเลยเนี่ยครับพี่น้องนี่ได้มาจากตลาดสดๆเลยวันนี้ ปลาขึ้นจากแพเลยขึ้นจากโบเลยวันนี้กุ้งก็กุ้งขาว วันนี้คือเจลอยคักอยู่ นี่ทำเองทุกอย่างเนี่ยครับเนี่ย ตั้งแต่ ตามน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่พริกขี้หนูสวน นี่น้ำจิ้ม ปลาหนึ่งมะนาวต้องเป็นพริกขี้หนูสวนผสมกับพริก พริกเขาเรียกพริกอะไรพริกจินดาอ่อน พริกจินดาดิบอะไรเดี๋ยวก็จะมีพักพักเนี่ย รองพื้นรองพื้นนะนี่ นี่อันนี้กระดูก กระดูกซี่โครงไม่ใช่ซี่โครง กระดูกสันหลังต้มซุปเปอร์ ต้มแล้วก็ปรุงเครื่องนอกเดี๋ยวใส่พริกขี้หนูสวนใส่มะนาวผงชูรสน้ำปลากินได้อร่อยแน่นอน นี่เมนูเด็ดเลยเนี่ย ผัดเผ็ดเนื้อนะพี่น้อง ผัดเผ็ดเนื้อเนี่ยเมนูเด็ด ไม่ได้เจาะน้ำก็ติดโซล่าเซลล์เป็นอย่างเดียวเด้อครับเด้อทำกับข้าวกินเองก็เป็นวันนี้เมียพิษหวยนะครับผม เมียพิษหวยก็แบบนี้แหละลุยครัว ไม่ทำก็อดเด้ ทำไงได้ทำกินเองก็ได้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับนี่ อ่ะเห็นหน้าเลยครับคุณพี่โน่วันนี้ เสร็จแล้วครับนี่ ครับต่อไปก็เอาปลาเชิญเชิญปลาลงจากกระทะก่อน วันนี้เมียพิษหวยนะทำนี่ เอาแบบรสชาติภัตตาคารเลย โอ้โหนะไปทำที่ทำกินเองก็ได้ อู้มีผักรองล่างได้ เดี๋ยวกุ้งกุ้งก็เต็ม ปึ๊บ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  นี่ น้ำซุปน้ำซุป น้ำซุปอันนี้ปรุงเครื่องแล้ว โรยใส่ตัวปลาเพื่อความชุ่มฉ่ำของปลา นิดนึง นี่เขานี่น้ำจิ้มเขานี่ นี่แหละอีหมองสำคัญ ใส่เข้าไปในเนื้อปลา กุ้ง คือกิโลครับเดี๋ยวเอาเบียร์ก่อน นี่เบียร์เด้นี่ อืม อ่า มาเด้อ ปลาทับทิมหนึ่งมะนาว สูตรช่างอำนาจไม่เหมือนใครมีกุ้งผสมด้วย อ่านี่ ฝีมือตัวเองล้วนๆนะครับเนี่ย ปลาทับทิมกุ้ง น้ำจิ้มนี่ต้องเน้นพริกขี้หนูสวน นี่เป็นคนชอบทำกินเองนะ ชอบทำเองกินเองอร่อยเองนะไม่อร่อยก็ไม่ต้องไปโทษใคร วันหลังเดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกนะครับผมสวัสดีครับ